อ่ะ ต่อเนื่องกันเลย ก่อนที่จะไปเรื่องมุ้ยนะครับเรื่องมุ้ยเคยเล่าไปแล้วเอาเรื่องมุ้ยก่อนไหมเอา BG ก่อนแล้วกัน BG กันBG เพราะว่า BG จะเล่าเรื่องเท่ให้ฟังด้วยนะครับ ตอนแรกเหมือนคุยกันมาแล้วว่าอยากจะให้เท่อยู่ต่อนะครับ ฟังมาแล้วนะครับอยากจะให้เท่อยู่ต่อมีคนเล่าให้ฟังเลยด้วยนะครับว่าเซโซไม่ใช่เซเลโซ BG เขาเหมือนแบบจริงๆอ่ะเจริญศักดิ์เนี่ยอันนี้เล่าให้ฟังก่อนวันนี้เพิ่งเปิดตัวว่าจะ comeback กลับมานะครับ จริงๆเจริญศักดิ์เนี่ย เอาพูดกันแบบเข้าใจได้นะคือ homesick แล้ว อาการนี้ไม่ผิดนะสำหรับนักกีฬาอาการ homesick เนี่ยเพราะว่าบ้านหกนะครับอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ คือ นักบอลนะเนอะที่มันเคยเล่นประจำอ่ะ แล้วมันไม่ได้ลงอ่ะผมว่ามันก็เกิดเหตุการณ์อาการเหงากันได้อาการแบบอยากกลับบ้านก็เป็นไปได้พูดกันในภาพรวมก่อนว่าเขาสู้แล้วแหละ แต่เขาสู้แล้วมันไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เท่เนี่ยตอนไปเนี่ยแบกความหวังไว้เลยว่าจะไป แล้วก็ก่อนจะตัดสินใจกลับเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแล้วว่า เฮ้ยมึงโอกาสของมึง มันมากกว่าคนอื่นแล้วอะ โอกาสของมึงมันมากกว่าคนอื่นแล้ว อดทนอีกหน่อยนึงเอาให้จบฤดูกาลได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ย คนเราอ่ะมันก็ต้องมองในภาพของความเป็นจริงด้วยว่า อยู่นั่นน่ะ โอกาสแม่งแทบจะศูนย์น่ะ ถามว่าเจริญศักดิ์เจอกับลูคัสเฟอร์นันเดสตอนนี้เฮียลูคัสเฟอร์นันเดสแม่งเล่นลงล็อกมากกว่า ถูกป่ะ ตามมาด้วยยังมีญี่ปุ่นอีกมากมายที่แม่งดีกว่าหรือใกล้เคียงกัน โค้ชเขา โอเคโค้ชเขาบอกว่าอยากได้โค้ชเขาบอกอยากได้ แต่ว่าสุดท้ายโค้ชเขาก็ไม่ใช้ เจริญศักดิ์เองก็ นั่งทบทวนตัวเองสุดท้ายก็ ต้องยอมโบกมือลาเซเรโซโอซาก้าเพื่อกลับมาลงสนามให้ได้เยอะขึ้น การไม่ลงสนามนานๆมันทำให้เขามั่นใจน้อยลงด้วย สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สู้กับลูคัสตอนนี้ลูคัสฟอร์มดีนะ จริงๆอย่างน้อยลูคัสก็ ประสบการณ์เจลีกสูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เท่เจอเนี่ย อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานิดนึงว่าเขาพยายามแล้วแต่เพียงแค่พยายามครั้งนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็กลับมา พอ homesick ด้วยอะไรด้วยก็กลับมาเล่นกับ BG น่าจะเป็นทางออก ที่ดีกว่านะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอกลับมาเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าที่จะได้ลงเล่นบ่อยๆเพื่ออนาคตของเขานะครับอายุมันเยอะแล้ว บุ๊กก็เช่นเดียวกันนะครับบุ๊กก็แต่บุ๊กเนี่ยอาการหนักกว่าเท่เยอะนะครับเพราะบุ๊กหายไป2ปี บุ๊กหายไป2ปีกับสารระบบในการลงเล่น2ปีนี้ไม่ถึง20เกมเลย ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับนักเตะที่มันกำลังจะ ไล่ไต่ระดับความพีคขึ้นไปนะครับก็กลับมาลงเล่นให้กับ BG น่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีกว่านะครับในการสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลหน้าสำหรับเอกนิตนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะพูดต่อก็คือเรื่องของโครงการ Rabbit to the Moon นะครับ ซึ่งเอาตรงๆแล้วโครงการ Rabbit to the Moon ไม่ได้เป็นโครงการที่แย่เลยครับเป็นโครงการที่ดีด้วยซ้ำนะครับสำหรับ การพานักเตะไปอยู่กับ สโมสรใหญ่ๆสโมสรในยุโรปสโมสรในญี่ปุ่นหรือว่าสโมสร ในสิงคโปร์อะไรเงี้ยซึ่งไอโครงการนี้มันเป็นโครงการที่เอาตรงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี ในระดับหนึ่งเลยแต่เพียงแค่ผมว่าอายุอานามของเด็กที่ไปเนี่ย มันเป็นอายุที่มันควรจะต้องลงเล่นแล้ว ไม่ใช่ไปวัดดวงเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอโครงการ Rabbit to the Moon เนี่ยผมว่ามีต่อได้ แต่ว่าอาจจะต้องลดระดับอายุลงเหลือสักประมาณ16 18ผมว่าก็ช้าไปเพราะเด็ก18ญี่ปุ่นแม่งเข้าใจระบบจัดๆแล้วอะ นึกออกป่ะเราเห็นเด็กอุระวะเล่นสโมสรโลกอายุ18อะไรเงี้ยมันผมว่ามันเข้าใจระบบจัดๆแล้ว เด็ก18ญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า BG ได้ฟังหรือแอดมิน BG ฟังหรือว่าท่านประธานได้ฟังเนี่ยผมยังสนับสนุนโครงการ Rabbit to the Moon อยู่ แต่เพียงแค่ต้องลด ช่วงอายุนะครับหมายความว่า เซนส์นักฟุตบอลเนี่ยลองสัก18 17 16ไล่ลงมาก่อน สมมติว่าโอเคเราเข้าใจเรื่องการเรียนการศึกษาในบ้านเราด้วยนะหรืออยู่โรงเรียนอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเรื่องอนาคตฟุตบอลผมว่าก็ต้องทิ้งอะไรบางอย่างคนเราไม่สามารถโฮถืออะไรไว้ได้สักอย่างทุกอย่างไปพร้อมๆกันอยู่แล้วครับ มันต้องมีบางอย่างถ้าสมมติจะต้องไปมันต้องพุ่งออกไปเนี่ยมันต้องทิ้งอะไรบางอย่างไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการนี้ มีต่อได้แต่ต้องลดอายุลงเหลือประมาณสัก15 16เพื่อให้นักเตะเนี่ยไปปรับสภาพร่างกายคุณจะปรับอีก3ปี4ปีคุณก็ยังหลัก10อายุยังหลัก10อยู่ครับ ปรับทั้ง โภชนาการปรับทั้งร่างกายปรับทั้งอาหารการกิน คุณลองคิดสภาพก็ได้ว่าคุณเล่นอยู่ในประเทศไทยเล่นบอลกรมพละเล่นบอลเล่นโน่นเล่นนี่เนี่ยเข่าพังตั้งแต่เด็กแล้วเพราะสนามแม่งกระดอจัด เราลองจินตนาการภาพก็ได้เข่าแม่งพังตั้งแต่เด็กเด็กนักบอลแม่งเจ็บติดตัวมาตลอดเพราะว่า เราไปเล่นบอลแบบนั้นเราไม่ได้ซ้อมแบบจริงจัง พอถึงช่วงวัยสักอายุประมาณ25เอาไอ้ที่นี่ศึกติดทีมชาติแล้วได้ไปญี่ปุ่นปรากฏว่าเข่าแม่งพังไอ้เหี้ย เข่าแม่งไม่สมบูรณ์ไปเจอการซ้อมหนักเป็นไงเจ็บเป็นไง ไม่ได้เล่น ไม่เล่นกลับมาอีกไป6 เดือนกลับมาไป1 ปีกลับมามีเรามีอยู่แค่กี่คนเองมีมุ้ย ถ้าพูดกันตรงๆก็มี3คนนะ ที่ได้ไปแล้วไปยาวก็คือมุ้ยรู้สึกจะ2 ปีถูกป่ะฟอนตาเฟเซ่ทีมหนึ่งแล้วก็เอสเพาทีมหนึ่งมุ้ย2 ปี อุ้ม4 ปีเจ7 ปีอ่ะนี่คือ3คนมีแค่นั้นเลยที่เหลือคือแม่ง1 ปีเต็มที่ ปีครึ่งเต็มที่ไม่ใช่ปีครึ่งครึ่งปีเต็มที่บุ๊ก2 ปีก็จริงแต่2 ปีที่แม่งเปล่าประโยชน์สัสๆไม่ได้ลง ผมบอกเลยว่า ควรจะไปสัก16น่าจะเหมาะสมที่สุดในการ เดินทาง ไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับเราทำเหมือนญี่ปุ่น เรามีโปรเจกต์เหมือนญี่ปุ่นแล้วผมไม่แน่ใจว่าสโมสรอื่นจะทำได้หรือเปล่านะแต่คิดว่ายากอยู่ มันต้องมีสโมสรที่มีเงินทุนให้เขาหน่อยนะครับ เราดูทรงแบบญี่ปุ่นกันนะญี่ปุ่นเนี่ยแม่งส่งเด็กแม่งจะไปเยอรมันไปลีกเล็กๆของยุโรปตั้งแต่อายุประมาณแบบ 18-19 ก็ไปแล้ว20บางคน20ไปเลยอะไรเงี้ย หรือบางคนมีโอกาสก็ไปเลยอะไรเงี้ยตอนนี้นักเตะญี่ปุ่นมันไปเล่นยุโรปค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจระบบ เราก็ต้องใช้วิธีหลักการเดียวกันนะครับว่าโอเคเรามีสโมสรพันธมิตรทั้งหลายที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราจะเอาทรงนี้เนี่ยญี่ปุ่นเป็นเวทีก้าวแรกที่จะไปก็ต้องไปอยู่ไปฝังตัวผมไม่ได้เชียร์วอร์มอัพหรือว่าสนิทกับใหม่พานุพงศ์จนแบบผมต้องเชียร์ลูกชายเขานะ แต่ผมเห็นคลิปที่วอร์มอัพเล่นน่ะ ผมรู้สึกว่า sense ฟุตบอลวอร์มอัพถ้าอยู่ในไทยมันจะไม่ได้อย่างนั้น ผมแค่เท่าที่ผมเห็นนะผมรู้สึกว่า เขาไปอยู่เกาหลีอ่ะปีนึงละ ฟันฝ่าด้วยทุนตัวเองโน่นนี่นั่นไม่มีสโมสรส่งไปอยู่เกาหลี ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงจะ turn pro เป็นนักเตะอาชีพหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ไปแล้วมันได้สิ่งที่มันได้กลับมาคือสภาพร่างกายสภาพจิตใจ ให้มองภาพนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ way เดียวกับวอร์มอัพไม่ว่าจะเกาหลีหรือญี่ปุ่นผมว่าส่งนักเตะไปอยู่อย่างนั้นอ่ะปีนี้คัดเลือกโครงการ Rabbit to the Moon อีกสักรอบหนึ่งปีนี้นะแล้วก็เอาแบบ สัก16ไปบอกผู้ปกครองเลยว่าเนี่ยเขาเป็นนักเตะเซ็นกับ BG ไปเลย ให้นักบอลให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นกับ BG ไปเลยมีสัญญาเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ว่าต้องไปอยู่ญี่ปุ่นนะ โน่นนี่นั่นถ้าพ่อแม่ไม่ให้ไปไปเอาคนอื่นเอาปล่อยไอ้เหี้ยนี้ไปให้มันไปเซ็นกันที่อื่นช่างแม่งช่างแม่มัน แล้วก็ไปหาคนใหม่ที่เขายอมที่จะให้ลูกไปญี่ปุ่นเพราะว่าถ้าอยู่ในไทยมันจะทรงเดิม loop เดิมต้องเรียนหนังสือต้องโน่นต้องนี่ต้องไป เล่นบอลโน้นเล่นบอลนี้พอเรียนหนังสือเป็นไงไม่ได้เรียนอย่างเดียวครับติดเพื่อนติดเพื่อนเป็นไงติดเพื่อนติดหญิงติดหญิงแล้วเป็นไงเลยเถิดไปหมดเลยนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะเนี่ยไปอยู่นู่นเนี่ยสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะเข้าใจถ้ามันสู้นะจิตใจมันสู้ก็ motivation มาหน่อยส่งคนไปดูแล โน่นนี่นั่นใช้เงินอ่ะสมมติถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันดันเล่นระบบญี่ปุ่นได้ผลดีมันไม่ได้มีแค่กับต้นสังกัดอย่างเดียวมันส่งผลกระทบกับทีมชาติโดยตรงที่จะไปเลือกมัน มันคืออย่างนั้นไง แต่เพียงแค่ถ้าจะทำก็ต้องให้มันระยะยาวนิดนึงแล้วใครจะลงทุนล่ะก็นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับและบิดแคนเซทูเมินครับควรส่งไปในที3ก่อนครับค่อย up class บางทีส่งไปก็เอาคลาสประมาณนั้นประมาณนั้นก็อย่างที่บอกไปครับว่า เรากำลังจะ ยกระดับผู้เล่นน่ะเราใช้ระยะสั้นไม่ได้เราต้องระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งเงินทุนและแนวทางในการที่จะไปนะครับ ก็ขอให้ มามองกันในแนวทางนี้แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับแล้วก็เดี๋ยว BG จะเปิดตัวอีกพรุ่งนี้ผมจำชื่อไม่ได้ปาเลล่าหรืออะไรที่อย่างประมาณนี้แหละมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็วันมะรืน <laughs> วันมะรืนครับจะเปิดตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟลูกครึ่งไทย เซนเตอร์ฮาล์ฟลูกครึ่งไทยครับวันอังคารนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่วันอังคารนี้วันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธพฤหัสศุกร์ ไม่เกินวันศุกร์ครับจะเปิดตัวลูกครึ่ง ไทย หลายคนถามเลยจนท.ขอดอหรือเปล่าจนท.ขอดูหรือเปล่าวันศุกร์ไม่เกินวันศุกร์ครับเขาจะเปิดตัว กองหลังลูกครึ่งครับ ไม่ใช่ จนท.ไม่ใช่จนท.ครับ เขาคือคนนี้ครับไม่เกินวันศุกร์นี้เปิดตัวแน่นอนแม่งไปเปิดวันจันทร์กูเบรกกูโดนอีกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เขาคือคนนี้ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟลูกครึ่งไทยอังกฤษครับนาธานเจมส์ นาธานเจมส์ครับ นาธานเจมส์เปล่าครับเต็ง <laughs> ใช่สิครับเต็งนาธานเจมส์ครับไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับเขาจะเปิดตัวเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ และน่าจะเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายของ BG ที่จะเปิดตัว ในตลาดแรกนี้ด้วยมั้งถ้าไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะ นาธานเจมส์จะเข้ามาเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายครับคนที่14นะครับผม เจวออะไรแล้ว นาธานเจมส์ครับมันนาธานเจมส์ครับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับอดีตเยาวชนเบอร์ลี่นะครับก็จะมาเป็นสมาชิกใหม่ยิ่งแย่งกับบุรีรัมย์นะครับโอ้ แย่งกับบุรีรัมย์ครับผมฮะก็รอติดตามนะครับว่า เข้ามาจะเป็นยังไงแต่ว่ารูปร่างดีเลยอันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับลีออนเจมส์นะครับ มาจากเบอร์ลี่แต่โดนเบอร์แน่อะไรอ่ะอะไร BG เหลือต่างชาติอีกคนยังมีอีกยังมีอีกครับยังมีอีกนี่ครับนี่เห็นป่ะแอดมิน BG เข้ามาตอบแล้วครับ ยังไม่หมดยังมีอีกบอกเลยว่าไอ้ที่เปิดมาเนี่ยไอ้ที่เปิดมาก่อนหน้าเนี่ยคือขนมกรุบของ BG ครับ คือเปิดมาแบบเพื่อแบบเรียกน้ำย่อย อยากนักใช่ไหมด่าฉันใช่ไหม ตอนต้นปีไอ้ไม่ใช่ตอนต้นปีตอนตลาดแรกๆเอ็มมาวีเว่เอ็มมาวีเว่เอามาจากเชียงรายโหจานเสริมตัวอะไรวะเนี่ยเอาเอ็มมาวีเว่มาไม่มีตัวดีกว่านี้แล้ววะ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรอีกตัวอเมริกาใต้ผมจำชื่อไม่ได้มีคนบอกมาแล้วแต่ผมจำชื่อไม่ได้เปเรล่าหรือเปเรล่าเปอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ ใครนะ ไอตัวสุโขทัยอ่ะไอตัวสุโขทัยก็มาเทอุสใช่ป่ะฟอร์ซานารีเอามากองหน้าเอามาโยกมากองด่า อ่ะ เซตหลังเนี่ยเริ่มมีแววนะ เริ่มดีนะอย่างน้อยก็เจริญศักดิ์เอกนิตและนี่นาธานเจมส์นะเซตหลังนี่เริ่มดีคนถามหาเลย เสร็จปุ๊บเนี่ย ในระยะยาวเนี่ย ช่วงเซตหลังๆเนี่ยเขาเริ่มเปิดตัวที่แบบเหมือนไต่เลเวลอ่ะมึง เหมือนไต่เลเวลอ่ะมีทั้งตัวที่แบบจะใช้รายการนี้จะใช้รายการนั้นหลังๆเริ่มแบบแหมตัวมันดูเข้มแข็งขึ้นว่ะเฮ้ยมันดูแบบได้ลุ้นว่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับได้นาธานเจมาแล้วก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับหลายคนบอกโอ้โจนาธานเหรออะไรเงี้ยไม่ต้องโจนาธานครับนาธานเจมส์นี่ก็ผมว่าประสบการณ์ของเขา ในลีกอังกฤษก็ใช้ได้นะครับในลีกอังกฤษก็ใช้ได้นะครับได้เล่นอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวหลักมากมายนะครับก็มาหาเงินก่อนนะครับลูกพี่ลูกน้องของเลออนเจมส์นะครับผมนะฮะ